Nissan Kicks เปิดตัวในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2020 หรือเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ มาจนถึงพศนี้ 2025 ในช่วงกลางปี ถามว่ายังน่าซื้อ น่าคบหา น่าใช้หรือเปล่า ผมมีรายละเอียดต่างๆ มาช่วยประกอบการตัดสินใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ไซส์เล็กสักหนึ่งคัน และนี่คือเรื่องราวของเขาครับ Nissan Kicks นับตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ ก็มีการปรับโฉมมาแล้ว และนี่คือโฉมใหม่ที่ปรับมาล่าสุดนะครับ มีการปรับราคาด้วย ตัวที่คุณเห็นอยู่นี่คือรุ่น Autech ราคาค่าตัว 979,900 บาทนะครับ ส่วนรุ่นย่อยอื่นๆ ไล่เลียงไปตั้งแต่ตัว vl นะครับ vl เนี่ย 901,000 919 นะครับ และตัว V ก็อยู่ที่ประมาณ 804,000นะครับ และตัวเริ่มต้นก็คือตัว E ตัว E นั่นอยู่ที่ประมาณ 788,000 บาทนะครับนี่คร่าวๆนะมีการปรับราคามาหลายครั้งก่อนหน้านี้เจ้าตัว Autech เนี่ยราคาอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับ ก็มีการปรับเพิ่ม แต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ ก็ง่ายๆว่าลดส่วนลดเงินสดเนี่ย 20,000 แต่แล้วก็มีของแถม on top เข้าไปอีก และถ้าคุณเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เข้าไปคุยกับ dealer จะมีส่วนลด on top ชนิดที่ผมบอกเลยว่าน่าเล้าหรือมากๆนะครับมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดีไซน์เราคงไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้ว ตัว Autech เนี่ยเขาได้ชุดแต่งได้โลโก้แบบนี้มานะครับ ได้ไฟตัดหมอกนะครับนี่ได้ล้อ ได้สเกิร์ตข้าง ได้แถบหลังคาข้างบนตรงนี้นะครับนี่แล้วก็สเกิร์ตหลังเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามา สวยงามถูกใจหรือเปล่า อันนี้ผมขอถามคุณแต่ละคนในความสวยไม่เหมือนกันนะครับ หลักๆของตัวภายนอกอยู่ที่ตรงนี้ครับ ส่วนไซส์ของตัวรถเนี่ยถือว่าเป็น SUV ไซส์เล็กนะ เป็น B SUV นะครับ ก็แต่ไม่เล็กนะ พอเข้าไปนั่งข้างในแล้วเนี่ยมาดูในส่วนของล้อและยางกันได้ยาง Continental นะครับ 205 55 R17 ไซส์ 17 เนี่ยก็จะหาขนาดใช้งานง่าย ด้านหลังได้ดิสนะ ส่วนระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ หรือคานแข็งนะครับ หัวใจเป็นระบบขับเคลื่อนที่นิสสันเรียกว่า e-power ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆตามภาษาวิชาการบ้านเรานะครับ ก็คือระบบไฮบริดนี่แหละครับ เป็นไฮบริดแบบซีรีส์คือเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟให้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน ความรู้สึกในการขับขี่จะเหมือนการขับรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้มาปั่นที่เผาเลยนะครับ ตัวขับเคลื่อนทั้งหมดใช้มอเตอร์ขับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปชาร์จไฟนะครับ ก็คือ เติมน้ำมันแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยครับมาปั่นกระแสไฟ โดยใช้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวปั่นกระแสไฟนั่นเองนะครับ หลักๆง่ายๆประมาณนี้ มาดูในส่วนของตัวชิ้นส่วนต่างๆ โครงสร้างการออกแบบอะไรพวกนี้ครับ ก็ดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะ ไฟหน้าใหญ่ยาวมาถึงนี่เลย ตัวโครงสร้างตัวนี้เป็นเหล็กหนาแข็งแรงนะครับ พวกนี้ดูแล้วแข็งแรงทุกสัดส่วนนะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ นี่ สำหรับพละกำลังครับ 128 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับตัว มอเตอร์ชุดนี้นะครับ ไม่ต้องไปนับกำลังของเครื่องยนต์นะ เพราะว่าเขาเอาไว้ปั่นไฟอย่างเดียว นับกำลังจากที่มอเตอร์เท่านั้น นะครับ ตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดความจุประมาณ 2 กิโลวัตต์ ฟังดูเหมือนน้อย แต่ถ้าเทียบกับรถไฮบริดทั่วไปเนี่ยไฮบริดอื่นๆเนี่ยอยู่ประมาณ 1 กิโลวัตต์ แต่ตัว Nissan Kicks เนี่ยให้ถึง 2 กิโลวัตต์เลยนะครับ ก็ มันจะวิ่งไฟฟ้าล้วนได้เยอะหน่อยนะครับ คือ ทำไมมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ ง่ายๆ อย่างที่เรารู้กันครับว่า ตัวแบตเตอรี่นั้นจะมีราคาแพง ตามปริมาตรของความจุของแบตเตอรี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำราคาให้ย่อหย่อนกันลงมาได้ก็นี่ฮะ ใช้แบตเตอรี่ไซส์เล็กนะครับ จุดเด่นของระบบไฮบริดแบบนี้อยู่ตรงไหน ง่ายๆเลยครับ เขาได้ความ simple คือความง่าย ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนอย่างเดียวได้ความรู้สึกในการขับขี่แบบเดียวกับที่เราขับรถยนต์ไฟฟ้า ได้พละกำลังสูงขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว ระบบ transfer ใช้คำว่าอะไรอะเกียร์ นะ ก็คือพวกชุดเฟืองเกียร์อะไรต่างๆ พวกนี้ไม่ต้องใช้เลย ลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ความรู้สึกแบบนี้ แล้วจุดอ่อนล่ะ ง่ายๆครับ เพราะความที่เขามีทั้งเครื่องยนต์ และมีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าการบำรุงดูแลรักษาย่อมต้อง ทำทั้งสองส่วน แต่ไม่เยอะเพราะว่าเครื่องยนต์ไซส์เล็ก 1.2 ลิตรเท่านั้นนะครับ นี่ ก็สำหรับหัวใจก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อมีอะไรบ้าง ฝาท้ายครับทางด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะต้องใช้ระบบมือดึงขึ้นนะครับแม่ มันควรจะเป็นไฟฟ้าเนาะลดราคาขนาดนี้นะ นาทีนี้ ไม่มีตัวยางอะไหล่นะแต่ว่าจะมีชุด ปะยางฉุกเฉินให้และแบตเตอรี่มาอยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับไม่ใช่ตัวแบตเตอรี่สำหรับระบบไฮบริดนะ นี่พื้นที่เก็บของก็ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้นะครับใส่ลังใหญ่ๆได้ถือว่าโอเคเลย นะครับ มีกล้องมองหลังนะแล้วก็นี่กล้อง360 องศาด้วยนะครับ ภายในห้องโดยสารครับ ก็ขอเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะ แสงอาจจะน้อยไปนิดนึงอ่ะ นี่ ด้านหลังไม่เล็กนะ มีพื้นที่ ก็คือถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบาย โอเคเลยนี่แบบนี้ไม่รู้สึกอึดอัดครับ ลองมานั่งกันดูก่อนผมสูง173เซนติเมตรนะครับถือว่ากำลังดีมีที่ชาร์จ USB 2 จุด นี่ แบบนี้เป็น Type A ตัวเบาะเองค่อนข้างแข็งครับ แข็งนะ แต่ตัวที่ตรงข้างๆอ่ะใกล้ใกล้ใกล้ตัวที่เรานั่งเนี่ย จะนิ่มแต่ตัวตรงตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ยกลับรู้สึกว่าแข็งนะครับนี่ แต่ไม่อึดอัดข้างบนก็เหลือประมาณนี้1ฝ่ามืออย่างนี้เลย นะครับ กุญแจ นี่ฮะกุญแจตามมาตรฐานนิสสันเลยเป็นแบบนี้นะครับก็เก็บไว้ในตัวเก็บไว้ที่ตัวเราแล้วก็ใช้ แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แค่นี้ ถ้ามีแบตเตอรี่ ถ้ามีไฟในแบตเตอรี่มากพอครับ เครื่องยนต์จะไม่ติดแต่ถ้าไฟไม่พอเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นให้คุณรู้สึกได้ว่า มีการสั่นของตัวเครื่องยนต์นะแต่สั่นนิดเดียวสั่นน้อยนะครับ ดีไซน์สวยงามผมชอบและ หนึ่งจุดที่ชอบมากๆคือตรงนี้ครับ นี่เราสามารถเอาโทรศัพท์โดยเฉพาะถ้าเป็น iPhone อย่างนี้นะวางปั๊บพอดีเลยเข้าล็อกเลย นะครับเข้าล็อกได้แบบนี้เลยอยากดูอะไรแนวนอนเงี้ยได้เลยส่วนตัวจออันนี้มันดีอยู่แล้วนะครับจอไซส์เนี้ยอันนี้เป็นจอไซส์ใหม่ออกมารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วด้วยนะครับ นี่ มี Android Auto ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเสียบแบบไหนแบบบลูทูธก็ได้หรือจะเสียบผ่านตัวสายอย่างนี้ก็ได้นะครับแอร์เป็นแอร์แบบ automatic อ่ะอันนี้ถือว่าดีงามนะครับ ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือ เป่ามาที่โทรศัพท์ด้วยผมชอบนะครับทำให้ถ้าสมมติเราเปิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยโทรศัพท์ก็จะไม่ร้อน นะครับ ตัวหน้าปัดเอง นี่นะ ก็เป็น กึ่งอนาล็อกและดิจิตอลไม่ใช่ดิจิตอลทั้งหมด อย่างนี้ดีแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมผมชอบดีไซน์แบบนี้ ฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่าย มุมหนึ่งคือความที่เขาใช้งานง่ายมันก็คือเหมือนมันจะไม่มีอะไรเลย มันมีอยู่นิดหน่อยให้เราได้ใช้งานนะครับ นี่นะแต่ตัวเนี้ยตัวท็อปสุดเนี่ยเขาก็จะมีระบบเสริมความปลอดภัยใส่มาให้เต็มมี blind spot กล้องมองรอบคันอันนี้แค่2อย่างนี้ผม happy แล้ว และมีเตือนการออกนอกเลนนะครับ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้ นี่ และ ตึ๊บๆกดให้ดู ถ้าเรา นี่เราอยาก set up ได้นะนี่เซตตรงนี้เลยระบบผู้ช่วยขับขี่ปรับแต่งตั้งค่ารถยนต์การบำรุงดูแลรักษาก็คือเขาจะคอยเตือนเรานะครับว่าเป็นอย่างไรนี่ตัวไฟส่องสว่างระบบล็อกระบบไฟเลี้ยว นะครับ นี่ ภาษาเปลี่ยนได้นาฬิกาปรับได้นะครับตั้งค่าเดิมจากโรงงานหมดแหละ เนี่ยครับมีอยู่แค่นี้ นะ และอันนี้คือตัวมาตรวัดนะครับนี่ ก็จอเข้าใจง่ายตัว Cruise Control แล้วก็ตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวกนี้เข้าใจง่ายนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ย หนังเกรดขึ้นมาดีนิดนึงดีแบบโอเคตามราคานี้ผมถือว่าสมราคาเลยนะครับ 900,000 กว่าบาทได้อยู่ประมาณนี้พวกนี้ดีไซน์หนังพวกนี้ปรับมาใหม่หมดแล้วก่อนหน้านี้คือมันเป็นพลาสติกที่แบบรู้สึกว่าไม่สมราคาแต่ตอนนี้เขาปรับมาใหม่ดูสมราคามากขึ้นแต่สิ่งที่ไม่สมราคาก็คือตรงนี้ครับ ตัวไฟเนี่ย ยังเป็นไฟแบบโอ้โห ย้อนไปยุคย้อนหลายยุคเลย นะครับยังนิดนึงนะรถ ยุคนี้แล้วนะมันต้องดีไซน์ไฟแบบเป็น LED หรืออะไรที่เป็นไฟขาวแล้วนะครับ ม่านบังแดดใหญ่ดี กันแดดได้แบบเต็มๆอย่างนี้ดีครับ นะ ไม่มีสลูปนะส่วนไฟหลังเก่งหลังคาก็ยังเป็นแบบทรงเดิมๆอยู่นะครับ เบาะนั่งครับก็ยังไม่ได้ถึงกับโอบกระชับอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าคนตัวใหญ่จะนั่งสบายสำหรับผมถือว่าพอดีแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ รู้สึกว่ามันแข็งไปหน่อยนะ อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้คือหัวเกียร์ชุดใหม่ครับใช้งานง่าย P นี่เวลาเราจอดเรากด P ตรงนี้แล้วเวลาที่เราจะปรับเปลี่ยนเป็น เกียร์ถอยหลัง กดตรงนี้แล้วดันลงมาใช้งานง่ายชอบนี่เกียร์เดินหน้าแค่นี้เอง ง่ายมากครับ มีปุ่มโหมด EV ด้วยแล้วก็ Drive Mode นี่คือปรับเปลี่ยนโหมดในการขับขี่นะมีโหมด Sport โหมด Eco โหมด Normal นะครับ หลักๆก็อยู่ประมาณนี้นะ อีกหนึ่งจุดเฉพาะรุ่น Autech ก็คือนี่ครับสีฟ้าแบบนี้แล้วก็ไฟในห้องโดยสารที่เป็นสีฟ้าพร้อมการเดินด้ายสีฟ้าพวกนี้นะสีฟ้าอมน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยอันนี้มีเฉพาะรุ่น Autech เท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกกันนะครับคือ นี่ครับตัวเบาะเนี่ย ปรับมือนะปรับมือนะ นี่นะ ก็ลดราคา 900,000 กว่าปรับมือ อันนี้ก็นิดนึง อยู่ที่ว่าแลกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่าขับขี่เนี่ยเป็นยังไง คุ้มค่ากับค่าตัวที่เราจะแลกหรือเปล่าแหมเบาะปรับมือ ปรับมือ มาว่ากันที่การใช้งานครับง่าย ง่ายมาก นี่ ติดเครื่องแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวตัวฟังก์ชันอื่นๆก็จริงๆเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ได้หรือว่าจะเชื่อมต่อ โทรศัพท์ ผ่านสายก็ได้นี่ผมเลือก เชื่อมต่อผ่านสายนะ แบบนี้ แค่นี้ ตัวของ Apple CarPlay ก็ใช้งานได้แล้ว ดีครับเกียร์ถอยหลังภาพชัดดีครับ อาจจะไม่ถึงกับชัดมากนะถ้าเทียบเปรียบเทียบกับบรรดา รถจีนนะรถจีนชัดกว่าแต่ถือว่ามี360องศากับกล้องมองหลังแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผม แล้วก็ได้ RCTA ตัว Blind Spot มาช่วยด้วยอันนี้ดีนะครับ เวลาถอยหลังก็มีเสียง มีเสียงเตือนด้วย เหมือนรถญี่ปุ่นเลย นี่ ไป อ๋อเดี๋ยว ขออนุญาตรีเซ็ตข้อมูลการขับขี่นิดนึงเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผม ขับแบบในเมืองได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราเริ่มต้นกับการขับขี่ในเมืองก่อน หลักๆเนี่ยการขับขี่ในเมือง คือเราก็ขับกันมาเยอะแล้วนะที่ผมเคยขับนะ ก็ถ้าจำกันได้ ตัวเลขตอนแรกอ่ะ20บวกเลยนะ ตกใจมาก แต่มันเป็นช่วงสั้นๆตอนช่วงแรกๆและตอนนั้นคือแบตเต็ม ส่วนถ้าขับเฉลี่ยทั่วๆไปจากที่ผมขับมา รอบนี้นะครับอยู่ประมาณ14บวกลบ2นั่นหมายความว่าก็อยู่ประมาณ12จนถึง16อะไรแบบนี้ถ้าเนียนๆดีๆ ในเมืองนะได้ถึง18เลยนะ ถือว่าดีเลยนะ อันนี้หมายถึงแบบค่าเฉลี่ยแล้วนะครับแต่ถ้าแบบ จังหวะดีๆอ่ะไม่จอดน้อยๆหน่อยอ่ะนะโอ้โห แบบขับเรื่อยๆในเมืองแบบจึ๊กจักจึ๊กจักอย่างนี้นะ ตัวเลขออกมาดีเลย นะครับ ผมใช้โหมดธรรมดานะไม่ได้เป็นโหมดใช้โหมด normal นะครับ ไม่ได้ใช้โหมด eco นะครับ การบังคับควบคุมดีงามมาก พวงมาลัยเบามือและรัศมีวงเลี้ยวต่างๆอะไรก็รู้สึกว่าคล่องแคล่ว นะครับ เนี่ย โดยเฉพาะการขับขี่ในซอยเล็กๆใช้งานในเมืองนี่คือแบบคล่องตัว ไม่ต้องกังวลเลยน่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้หญิง นะครับ หรือถ้าใครเคยดู ที่ผมรีวิวตัว นี้ไว้ในช่องเดิมของผมนะ ก็ บอกเลยว่า เป็นไปตามนั้นครับ แบบนั้นเลย นะครับผมมาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งถามว่าจะเหมือนเดิมไหมไม่รู้เดี๋ยวลองไปเทียบกันดูเพราะตัวเองก็ไม่ได้ย้อนกลับไปดูนะครับ เบรกดีงาม น้ำหนักเบรกดีแล้วเขามีระบบที่เรียกกันว่า one pedal one pedal คือการใช้ ตัวของ คันเร่งเพียงอย่างเดียว นะครับแต่ รู้สึกชุดใหม่เนี่ย จะเอาออกไปแล้ว เพราะว่า มันทำให้หลายคนเนี่ย ขับขี่แล้วเวียนหัวเพราะว่ามันจะมีการวืดวือวืดวือไอตัว one pedal เนี่ยครับ คือถ้าปล่อยจังหวะแบบปล่อยเร็วเกินไปมันจะดึงวืดเลย นะครับมันต้องค่อยๆปล่อยค่อยๆเลียต้องทำความคุ้นเคยกันเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นตัวใหม่ปุ๊บเขาก็ คนไม่ค่อยตอบรับในเรื่องของการใช้งานก็เลยเอาออก นะครับก็ ใช้เบรกแบบปกติทั่วไปถือว่าดีเลย จังหวะออกตัวบอกเลยว่าดีงามมากนะครับ ดีงามจริงๆนี่เข้าโค้งอะไรต่างๆนี่แบบดีเลย โดยเฉพาะช่วงล่างดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเมื่อมองถึงว่าเป็น SUV ไซส์เล็กแบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ รถ Eco Car นี่ดีกว่าเยอะเปรียบเทียบกับคู่แข่งอ่ะได้สูสี คือถ้าเปรียบเทียบกับ Yaris Cross ผมชอบ Nissan Kicks มากกว่าแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Corolla Cross Corolla Cross เนี่ยถ้าเปรียบมันมี2ตัวถ้าเป็นตัวที่ช่วงล่าง firm ก็คือตัว GR ผมเชียร์ GR แต่ราคาก็โดดไป กับอีกตัวหนึ่งตัวธรรมดาถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยถือว่าผมชอบตัว Kicks มากกว่านะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ขับทางยาวๆขับทางไกลๆขึ้นเขาลงเขาอะไรแบบนี้เจอทางคดเคี้ยวเยอะๆเนี่ยผมว่า Kicks เนี่ยตอบโจทย์กว่า Kicks เนี่ยถูกจริตผมมากกว่า ในเมืองเนี่ย หลักๆคือส่วนใหญ่เราก็จะเจอรถติดกันแบบนี้เนาะเนี่ยซึ่งพอรถติดแบบเนี้ย แอร์เย็นทำงานอยู่แต่เครื่องยนต์ไม่ติดขึ้นมันเป็นลักษณะของการทำงานแบบเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับนี่เครื่องยนต์เพิ่งติดขึ้นมาเพราะว่าพอแบตต่ำลงไปประมาณ เกินครึ่งไปนิดหน่อยหรือจังหวะที่เราต้องการใช้พลังงานเยอะๆเขาก็จะปั่นกระแสไฟมาเสริมซึ่งพอปั่นกระแสไฟเนี่ยเขาจะส่งไฟไป2ส่วนส่วนหนึ่งคือส่งกลับเข้าแบตอีกส่วนหนึ่งคือ ส่งตรงมาที่มอเตอร์นะครับมันทำได้แบบนั้น และทุกครั้งที่เบรก นี่ตอนนี้ผมเบรก มันก็จะ regen ก็คือชาร์จไฟกลับนะครับ ก็แปลว่ามันก็จะ มันยังไม่สามารถที่จะถึงขนาดที่ แค่เบรกแล้วได้พลังงานกลับมาเยอะขนาดนั้นยังไปไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็ช่วยได้ดีกว่าปล่อยเบรกไปแล้วสูญเปล่านะครับ เป็นรถที่ภาพรวมคือขับสนุก ชอบตรงจุดนี้ครับ นี่ครับเนี่ย พวงมาลัยแม่นยำ ขับง่ายขับขี่ง่ายๆ คือถ้าเน้นในเรื่องของการใช้งานในเมือง ครอบครัวได้นะครับหรือถ้าเป็น first jobber คือเพิ่งเริ่มทำงานแล้วอยากมีรถคันแรก ไซส์นี้คือกำลังพอเหมาะพอเจาะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับออกต่างจังหวัดได้ นี่ครับตัวเลขค่าเฉลี่ยวิ่งในเมืองแล้วก็ออกมานอกเมืองนิดหน่อยไม่ยังไม่ออกนอกเมืองนะส่วนใหญ่อยู่ในเมือง10กว่าโล ครึ่งชั่วโมง 16.7 ครับก่อนหน้านี้ก็มี จาก 14 เนาะ การขับขี่ทางยาวๆครับ นี่อยู่ในเส้น มอเตอร์เวย์ครับมุ่งหน้าไปสุวรรณภูมินะ สิ่งแรกที่อยากจะบอกคือรถทรงตัวดีนะครับเนี่ย พวงมาลัยอาจจะเบามือไปสักนิดนึง นะถ้าสำหรับการขับขี่ทางยาวๆความเร็วสูงสูงเนี่ยไม่ได้สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะตอนนี้กฎหมายกำหนดไว้ที่90ผมขับ90นะครับ นะอาจจะเหลือ85บ้างอะไรนิดหน่อย สิ่งที่คุณได้ยิน ใช่ครับเสียงยางบนถนนมาจากพื้น อันนี้ชัดเจน ส่วนหนึ่งแน่นอนว่ามาจาก ตัวยางเอง บวกกับคันนี้วิ่งมาแล้ว 20,000 กว่ากิโลเมตรนะครับใช้งานมาพอสมควรแล้ว ก็ แน่นอนว่าการเสื่อมของยางอาจจะมีผล นี่ครับแต่ว่าในแง่ของการเก็บเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันชัดไปหน่อยกับความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ขับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วขึ้นเพราะจุดนี้ เขาอนุญาตให้ขับได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไปกดจาก 80 พุ่งขึ้นมา 100 110 120 จังหวะอัตราเร่งเวลาที่เราจะเร่งแซงเงี้ยก็พุ่งนะ แต่อาจจะไม่ได้ดึงแบบเหมือนรถที่มีเกียร์ที่ดึงหงายดึงหงายอะไรขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น เพราะตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้เป็นชุดใหม่ นะครับ 136 แรงม้า 280 นิวตันเมตร ก็ถือว่าเยอะแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับรถไซส์เล็กแบบนี้นะครับ SUV ก็เพียงพอต่อการใช้งาน จริงๆต้องเรียกว่าเหลือๆด้วย เหลือแบบขับได้สนุกสนานจริงๆ ถ้าคุณชอบความขับสนุกนะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ได้อารมณ์เดียวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะมีแต่มอเตอร์ขับเคลื่อนอย่างเดียว มันไม่มีการตัดต่อกำลัง ไม่มีการส่งกำลังจากทางนู้นไปทางนี้อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ต่างจากไฮบริดแบบอื่นๆ อันนี้ก็วิ่งนิ่งๆ ที่ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ครับ ก็เนี่ยแล้วมี blind spot monitor พร้อมเลย ซึ่งผมชอบมาก เวลาถ้ามีรถมาจากข้างหลังอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนเลย นะครับ ว่ามีรถอยู่ เวลาถ้าเราหันไปมองเหมือนจะเวลาจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย เรารู้แล้วถ้ามีไฟอย่างเงี้ย คือ ให้ระมัดระวังว่าต่อให้ไม่เห็นรถในกระจก แต่มีไฟนั่นหมายความว่ามีรถอยู่ นะครับ การทรงตัวที่ความเร็วสูง เอาสูงไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เนี่ย ดีเลยผมชอบ บางจังหวะไม่ช่วงล่างไม่ได้ถือว่านุ่ม แต่ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับ บางช่วงบางตอนอาจจะรู้สึกว่ามีกระด้างบ้างนิดหน่อย ถ้าเจอหลุมเจอบ่ออะไรอย่างนี้ แต่ไม่แย่ นะ นี่ โอ้ อัตราเร่ง ดี เบรกความเร็วสูง อันนี้เอาอยู่ ความเร็วต่ำเนี่ยสบายอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวพอมาเป็นความเร็วสูงอยู่ไหมอยู่นะครับ อยู่เมื่อกี้เบรกแบบกดหนักนิดนึง ถือว่าเอาอยู่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอัตราสิ้นเปลือง จะอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ขับมาระยะหนึ่งแล้ว อยู่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนผมวิ่งแบบ เยอะแล้วนะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าวิ่งทางยาวๆ อันนี้ผมบอกเลยผมเหมือนใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะ แบบปกติธรรมดาทั่วไปไม่ได้ขับแข่งประหยัดนะครับ ก็วิ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกครับ 80 90 100 ทะลุไป 120 จังหวะเร่งแซงอะไรเงี้ยมี ก็ตัวเลขอยู่ประมาณ 18 อยู่นะตอนนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ช้าแล้วเห็นภาพเนาะรถติดเฉยเลย และตรงจุดนี้ครับ คือสะพานบน ทางที่จะเชื่อมไปสุวรรณภูมิครับ เป็นทางโค้งที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับนี่ เรามาดูกันว่าวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะเกาะขนาดไหน โอ้ โหนี่ 80 นะ 70 แล้ว เกาะดีอยู่ เกาะเลยล่ะ นี่เห็นการโยนตัวผมไหมน้อยมาก บอกแล้วว่าช่วงล่างเซ็ตมาถูกจริต มาดีมาดี แต่จะมีแค่เนี่ยเจอลูกระนาด เจอรอยต่อไม่ใช่ลูกระนาดครับรอยต่อของตัวพื้นถนนนะครับ เราก็จะรับรู้ได้ ชัดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือพอถ้าช่วงล่างแบบ หนึบๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีความกระด้าง แทรกเข้ามา แต่ถือว่ายอมรับได้ครับ จุดประมาณนี้ผมโอเค ส่วนตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองครับ 18.9 19 บางช่วงบางตอนทะลุขึ้นไปได้ถึง 21 เลย ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าที่เรากดแต่อย่างว่าอย่างที่บอกไปครับ ผมไม่ได้มาขับแข่งประหยัด ผมก็ขับตามธรรมดา จังหวะเร่งแซงได้เร่ง จังหวะที่ไม่มีอะไร ก็ ปล่อยไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ สำหรับความเร็วสูงสุดที่เราเคยทำได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราไม่แนะนำให้ทำนะ เพราะว่ามันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ขับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันนั้นคือเมื่อครั้งนานมาแล้วที่ผมเคยทดลองทำ ส่วนตัวเลขสุดท้ายอัตราสิ้นเปลือง 20 กิโลเมตรต่อลิตร 19.9 อ่ะผมปัดให้เป็น 20 นะครับ ก็ ถือว่าดีนะสำหรับการวิ่งทางยาวๆได้แบบนี้ บทสรุปส่งท้ายนี่ให้ดูนะ กดออกมี ไฟเตือนนะครับว่ามีรถอยู่ แล้วก็มีเสียงเตือนด้วยเนี่ยตัว blind spot ทำงาน ก็บทสรุปส่งท้าย เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่านำมาพิจารณานะครับ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวที่ใช้ไฮบริดแบบนี้นะ แล้วก็มัน simple มันเข้าใจง่ายนะครับ ในเรื่องของความเชื่อมั่นในแบรนด์อะไรต่างๆ พวกนี้ ก็มั่นใจได้นิสสันบอกแล้วว่านิสสันอยู่กันยาวๆ โรงงานมีการปรับไม่ต้องกังวล นะครับ มีการปรับลายประกอบ ปรับส่วนของโรงงานเพื่อให้เหมาะสมกับปริมาณการขายปริมาณการผลิต คือต้องผลิตให้สอดคล้องกับการขายนะครับ เพราะฉะนั้นเขาปรับตรงนี้ ก็แน่นอนไม่ต้องไปแบกรับภาระมาก นะครับ อันนี้ถือว่าดีเลย นะครับ ส่วนตัวรถรุ่นใหม่ๆ มีออกมาแน่นอน เขากำลังดำเนินการกันอยู่ ส่วนคันนี้ก็ ในแง่ของ อะไหล่ต่างๆนี่สบายใจได้ ศูนย์ซ่อมยังอยู่กันอย่างครบถ้วน การรับประกัน นี่เป็นเงื่อนไขที่ดี เพราะว่ามีการเพิ่มการรับประกันเป็น 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ หันกลับมามองที่ราคาค่าตัวครับ 980,000 ตีกลมๆมาเนาะ 980,000 แต่ถ้าได้ส่วนลดตอนนี้ส่วนลดมาตรฐาน 20,000 แล้วเดี๋ยวไปลด on top ที่เจรจากับ dealer อีกสักนิดนึง ก็อยู่แถวๆ 900,000 อย่างเงี้ย ผมว่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อุ่นใจวางใจได้ในเรื่องชื่อชั้นของแบรนด์เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านมา 5 ปีแล้ว ก็นิ่งแล้วนะครับ แล้วมันดูแลง่าย ตอบโจทย์ อยู่ที่ว่าคุณชอบรูปทรงชอบดีไซน์ไหมลักษณะของการขับขี่อะไรต่างๆ นี่ถือว่าทำได้ดี อัตราสิ้นเปลืองอย่างที่ผมรายงานไปก็อยู่ ถ้าในเมืองก็อยู่ 14 นอกเมืองอยู่ประมาณ 20 นะครับ ขับตามที่กฎหมายกำหนด นะ ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจะนำมาพิจารณา ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ ปลายอายุโมเดลแล้ว แน่นอนว่ามันปลายแล้วล่ะ อาจจะมีตัวใหม่มา แต่คลิกจะได้มาทำตลาดตัวใหม่ทำตลาดในเมืองไทยต่อหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับ แต่ว่าในตลาดโลกอ่ะก็เพิ่งมีอเมริกาเปิดไปที่เดียว เท่าที่หาข้อมูลมา ก็หลังจากนั้นก็น่าจะเปิดที่อื่นกันก่อนนะครับ แล้วถึงจะค่อยมาเป็นเมืองไทย ก็คงต้องใช้เวลาอีกเป็นปีเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ น่าจะนำมาพิจารณาได้นะครับ ก็มีแค่เรื่องของความสดใหม่ แต่โดย Product โดยการขับขี่อะไรพวกนี้ ชอบถูกจริตถูกใจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ชอบนะ ชอบชอบชอบ